เป็นข่าวดังออกมาว่ามีการสั่งลูกน้องให้รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ทำหน้าที่ดูแลหน่วยเลือกตั้งก็คือถูกทำร้ายคาหน่วยเลือกตั้งเลยนะฮะมีคลิปมีอะไรที่ถูกแชร์กันมากมายหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ถูกจับนะครับคอตกกันไป ทีนี้เนี่ยมันก็มีความคืบหน้าตรงที่ว่าเอ๊ะและการที่จะต้องเพิกถอนนะฮะสจ.กอล์ฟออกจากตำแหน่งหรือว่าการทำงานในอบจ.ที่สงขลาเนี่ยเป็นอย่างไรมันถึงไหนแล้วนะครับก็มีความคืบหน้าจากผู้ว่าสงขลาครับนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับก็ได้ชี้แจงถึงกรณีการพิจารณาเพิกถอนสมาชิกภาพของนายศิระดนัยพลายด้วงนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาหรือว่าสจ.กอล์ฟซึ่งถูกกล่าวหาว่าสั่งการให้ลูกน้องเนี่ยรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งโดยผู้ว่าสงขลาเนี่ยย้ำนะครับว่าเรื่องดังกล่าวอยู่ในอำนาจของสภาอบจ.สงขลาซึ่งจะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยเฉพาะพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กำหนดหน้าที่และขั้นตอนการดำเนินการเอาไว้เนี่ยชัดเจนมันมีกฎหมายอยู่แล้วผู้ว่าสงขลาเนี่ยบอกอีกว่าการอ้างเหตุไม่สามารถชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าสจ.กอล์ฟเนี่ยแล้วก็มีการอ้างอิงกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาตรา สามสิบวรรคสองต้องพิจารณาให้ครบถ้วนโดยเฉพาะในส่วนที่ระบุว่าหากมีเหตุอันชัดเจนที่ไม่สามารถชี้แจงได้ก็สามารถดำเนินกระบวนการต่อไปได้โดยไม่ต้องรอคำชี้แจงจากผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาดังนั้นสภาอบจ.ต้องใช้วิจารณญาณอย่างรอบด้านในการพิจารณาเพื่อให้การดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามหลักกฎหมายไม่ใช่เพียงการยกเหตุบางส่วนเนี่ยขึ้นมาอ้างโดยไม่ครบองค์ประกอบ ซึ่งผู้ว่าสงขลาเนี่ยก็อธิบายด้วยนะครับว่าจุดสิ้นสุดของสมาชิกภาพเนี่ยจริงๆมันก็มีอีกหลายกรณีเช่นกันมีอะไรบ้างลองฟังเพิ่มเติมจากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ
แต่ตอนนี้คือมันมีข้อกังขาว่าสจก็ไม่ได้เข้ามาร่วมประชุมสภาด้วยมันเลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะถอดถอนได้อะค่ะ
เออไม่ใช่ฮะการกล่าวอ้างเนี่ยที่ที่ผมพูดมามาตราสามสิบเอ่ออนุสี่เนี่ยก็คือ เขาบอกว่าเขาในมาตราสามสิบบอกว่าในวรรคสองเนี่ยก็บอกว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันไม่สามารถกระทำได้เนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องกระทำอันนี้เป็นสิ่งที่เขียนไว้ในมาตรา สามสิบอนุสี่อยู่แล้วอันนี้คือในวิปกครองนี่ถ้าเราพูดถึงวิปกครองนะมันก็เป็นอย่างนี้ครับดังนั้นการไปกล่าวอ้างมันต้องกล่าวอ้างให้ถูกด้วยผมผมถึงบอกไงว่าการกล่าวอ้างต้องกล่าวอ้างให้ถูกด้วยส่วนในเรื่องการดำเนินการเนี่ยสิ่งที่ดำเนินการเนี่ยกฎหมายเขาได้ให้อำนาจไว้อย่างนั้นอยู่แล้วในเรื่องของการที่สภาจะมีมติในเรื่องของความเสื่อมเสียอันนี้เนี่ยมันเป็นพรบที่เขากำหนดมันมันไม่ได้การโยนไปโยนมานะเพราะว่ากฎหมายเขียนวิธีพิจารณาวิธีดำเนินการไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อในสิ่งที่ให้ทำแล้วไปอ้างในเรื่องวิปกครองว่าไม่ได้มาชี้แจงเนี่ยวิปกครองเขาก็ เขาก็เขียนแล้วว่าสิ่งใดที่ไม่ต้องกระทำเมื่อมีเหตุชัดเจนอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะให้เข้าใจตรงนี้แค่นั้นเองครับ
อืมคือมันมีประเด็นอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะเหมือนกับว่าก็เหตุการณ์เนี่ยผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วเมื่อไหร่สจกอล์ฟเนี่ยจะถูกถอดออกจากการเป็นสมาชิกของอบจสงขลาซึ่งที่ผู้ว่าอธิบายนี่ก็บอกว่าก็มันก็เป็นอำนาจของสภาอบจสงขลานั่นแหละแต่วันนี้เหมือนกับว่าทางสภาอบจอาจจะล่าช้าหรืออาจจะยกตัวกฎหมายขึ้นมาแล้วต้องบอกว่าก็ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขายังไม่ได้ชี้แจงเลยจะไปถอดเขาออกจากตำแหน่งได้อย่างไรนะฮะซึ่งผู้ว่าก็บอกว่ามันไม่ต้องรอคำชี้แจงจากผู้กล่าวหาก็ได้มันก็มีระเบียบมีกฎหมายที่รองรับเอาไว้เหมือนกันตอนนี้ก็เลยต้องย้อนกลับไปที่อบจสงขลาแล้วฮะว่าแล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อนะฮะ
ค่ะ อืมนี่